สวัสดีครับเกษตรกรวันนี้พบกับปู่ป๋องป้อนข่าวกันอีกแล้วครับวันนี้ก็จะมีข่าวเรื่องชาวนาชี้นโยบายให้เงินจูงใจ 1,500 บาทต่อตันนั้นชะลอขายข้าวไร้ประโยชน์เหตุไม่มียุ้งฉางให้เก็บแถมต้องจะนำเงินไปใช้หนี้อีกด้วยนั่นเองครับ ก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณลานวัดเจริญสามัคคีวัดบ้านแปะนายแดงปิตะแสงอายุ 64 ปีเกษตรกรชาวบ้านแปะหมู่ 8 ตำบลศรีมุม อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาพร้อมครอบครัวได้นำข้าวเปลือกที่เพิ่งเก็บเกี่ยวจากนามาตากแดดเพื่อไล่ความชื้นก่อนที่จะเก็บใส่กระสอบเพื่อนำไปเก็บไว้ในยุ้งฉางสำหรับทำเป็นเมล็ดพันธุ์และส่วนหนึ่งไว้บริโภคในครอบครัวแม้ว่าวันนี้ 7 พฤศจิกายนทางรัฐบาลโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์เตรียมที่จะเสนอเข้าประชุมครม.ให้พิจารณาอนุมัติงบประมาณกว่า 10,000 ล้านบาทเพื่อ จะใช้ ในโครงการสินเชื่อเกษตรกรชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีมีเป้าหมาย 3 ล้านตันโดยจะช่วยค่าเก็บเกี่ยวไว้ในยุ้งฉาง 1-5 เดือนตันละ 1,500 บาท ให้กับเกษตรกรเพื่อป้องกันราคาข้าวตกต่ำนั้นนายแดงกล่าวว่าปีนี้ครอบครัวของตนเองปลูกข้าวหอมมะลิบนพื้นที่นาประมาณ 20 ไร่ได้ข้าวเปลือกประมาณ 12 ตันได้นำไปขายแล้วประมาณ 10 ตันที่เหลืออยู่ก็ประมาณ 2 ตันนี้ส่วนหนึ่งจะเก็บไว้ทำพันธุ์สำหรับการเพาะปลูกในฤดูกาลต่อไปและอีกส่วนหนึ่งเอาไว้บริโภคภายในครอบครัวทั้งนี้สำหรับโครงการให้เงินช่วยเหลือเกษตรกรชะลอการขายข้าวเปลือกนั้นตนเองก็สนใจแต่ก็เหมือนกับเกษตรกรทั่วไปที่ไม่สามารถเก็บข้าวเปลือกไว้ได้เพราะเกษตรกรที่เป็นชาวนาส่วนใหญ่จะไปกู้ยืมเงินโรงสีมาก่อนเพื่อที่จะทำเป็นทุนในการลงทุนเพาะปลูกในแต่ละปีโดยมีการทำสัญญากับเจ้าหน้าที่ เงินกู้คือโรงสีจะนำเงินมาคืนในช่วงที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วซึ่งจะนำไปขายให้กับโรงสีและหักหนี้ไปพร้อมกันเลยทีเดียวส่วนที่เหลือจากเงินกู้ก็จะเป็นผลกำไรของเกษตรกรที่จะนำมาใช้จ่ายภายในครอบครัวนั่นเองครับขณะเดียวกันยุ้งฉางของตนก็ไม่ได้ใช้เก็บข้าวเปลือกมานานแล้วก็มีการผุพังเป็นไปตามธรรมดา จึงเหลือข้าวเปลือกใส่กระสอบตั้งไว้เท่าที่จำเป็นเท่านั้น ดังนั้นการจะให้นำข้าวเปลือกไปเก็บไว้ในยุ้งฉางเป็นระยะเวลา 5-6 เดือนนั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย สิ่งที่เกษตรกรอยากให้รัฐบาลช่วยตอนนี้คือการช่วยเหลือเรื่องค่าเก็บเกี่ยวมากกว่า เพราะว่าทุกวันนี้ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละประมาณ 1,000 บาท และค่าแรงก็สูงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าได้รับการช่วยเหลือส่วนนี้จากรัฐบาลก็คงจะแบ่งเบาภาระเกษตรกรชาวนาเป็นอย่างมากนั่นเองครับ ก็คือเน้นๆอยากให้รัฐบาลช่วยในส่วนค่าเก็บเกี่ยวนั้นเองครับ เพราะว่าจะช่วยได้ เพราะว่าชาวนาไม่มียุ้งฉางที่จะเก็บข้าวนั่นเองครับ หวังว่าทางรัฐบาลคงจะเข้าใจในส่วนนี้ไปปรับแก้อะไรบางอย่างสำหรับคนที่ไม่มียุ้งฉางนั่นเองครับ ชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ